ภาษาเมืองพระพิษณุโลกสองแคว
สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับข่าวภาคค่ำนะครับวันประจำวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ครับ พระบาทสมเด็จพระ และพระบาทสมเด็จของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพลังมหาราชในการของสภากาชาดไทยได้เบิกหมดหลังในการในการทำงานของการ หกถล่มจังหวัดภาคใต้ที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในคนในคนพบการการของการหกถล่มจังหวัดภาคใต้ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับเฉียงใต้ครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพลังมหาราชอภิมหาราชเดชในการถล่มจังหวัดภาคใต้ พื้นที่เฝ้าระวัง ที่บัตรภัย ดินท่วมขนาดช่วงพายุระหว่าง วันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พื้นที่ป่าผ่าระวังที่แม้ที่ ในจังหวัด สี่สิบสาม จังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอบุญเอาอรบุญทาน อุบลธานี ศรีสะเกษ จังหวัดนครศรีธรรมราชสีมา ชัยภูมิ เลย หนองคาย อุดร หนองบัวลำพู ขอนแก่น ต่อมาภาคเหนือ ภาคเหนือมีการ หกถล่มจังหวัดครับ ก็ได้แก่จังหวัดตาก จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดน่าน จังหวัดพะเยา จังหวัด จังหวัดแพร่ แล้วก็จังหวัดลำปาง ลำพูน รวมติด พลดิด ถึง แล้วก็กับจังหวัดกำแพงเพชร สุโขทัย จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเพชรบูรณ์ และก็จังหวัดอุทัยธานี และจังหวัดนครสวรรค์ครับ ภาคตะวันออกเฉียง ภาคตะวันออกเฉียง ใต้ตะวันออก ตะวันออกคือจังหวัดชลบุรี ฉะเชิงเทรา ระยอง ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และก็ตราด ต่อมาภาคกลางบ้างครับ จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สระบุรี ลพบุรี นครนายก ต่อมาภาคใต้ครับก็มีสามจังหวัดก็คือจังหวัดระนอง จังหวัด พังงา จังหวัดชุมพรครับ ครับเราพักกันสักครู่ก่อนนะครับ ช่วงหน้ากลับมากลับไปติดตามจากเขาครับ เมื่อมีการเสียชีวิตของคุณตีรักหรือคุณคุณคุณศิริ คุณศิริพันธ์ คุณศิริพันธ์อ่าง คงทองนะครับ สิบเก้า สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนี้กลับไปติดตามจากรายการครับ กลับมาช่วงนี้กับรายการอ่อนนะครับ เมื่อหนุ่มใหญ่หมดสติ เมื่อเมื่อหนุ่มใหญ่ทะเลาะกับแฟนที่เธอในกล้องการครับ แฟนเธอได้หัวแตกครับกับคุณ กับคุณคงคงกับคุณศิริพันธ์หรือคุณตรีรักษ์ครับ วันนี้ก็ ครับ
Terangi hidupku
ไปตีกันเลยตีกันเลยคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูไว้คุณผู้ชมตีตีกันเลย ดูตีน้องม่วงมั่ง
Mama kaulah
แล้วก็ไปเรียกตำรวจมาพอจนคุณตรีรักษ์เนี่ยหัวแตก ได้สันนิษฐานเนี่ยตำรวจก็พาไปโรงพักเพราะว่าได้สันนิษฐานว่า ตำรวจก็ได้พาโรงพยาบาลโรงพักว่าเขาเป็นคนทำหรือไม่เป็นคนทำ ครับก็ได้เวลาของข่าวกีฬานะครับพบกับคุณลิขินกมลวิทย์ครับครับ สวัสดีครับมาพบกับข่าวกีฬาครับข่าวกีฬาเนี่ย มาที่บราซิลกับ กับอังกฤษ ซึ่งเอกวาดอร์ได้รางวัลชนะเลิศของประเทศประเทศบราซิลเอกวาดอร์ เอกวาดอร์ได้ตีบถีบเข้าไป ในกระเตะเตะเข้าแต่แต่ประเทศบราซิลได้เตะได้เตะ ได้ได้เตะการชนะเลิศก็เตะขวางเพื่อน ของระหว่างเตะการเตะ
เข้าไปแล้วครับ
ได้รางวัลชนะเลิศของใจซึ่งได้รางวัลชนะเลิศซึ่งได้รางวัลขวัญใจของช่างภาพยิ่งจากการชนะเลิศ จากการชนะเลิศ ของการวันนี้จากการชนะเลิศ ข่าวกีฬาสองครับมาที่การการที่บราซิลกับ อเมริกาเหนือของเม็กซิโกกับ กับกับประเทศกับประเทศประเทศนิวซีแลนด์นะครับในการแข่งขันของประเทศของประเทศเม็กซิโกชนะเลิศนะครับ เอกวาดอร์ได้เตะของของประเทศ เม็กซิโกของประเทศ นิวซีแลนด์ และบราซิลก็ได้ชนะ
เข้าไปแล้วครับเป็นประตู
ชนะเลิศ ได้รางวัลชนะเลิ คนอื่นใหญ่
ประตูนี้ให้กับทีมคึกคักกว่าเดิมครับ
ได้รางวัล ขวัญใจสุภาพของการ วางวางวางการของการได้รางวัลชนะเลิศครั้งใหญ่ครั้งใหญ่ครับ แล้วสุดท้ายมาที่ที่การการแข่งระหว่างกันประเทศ ของประเทศหนึ่งในประเทศหนึ่งในประเทศหนึ่งประเทศครับ
ผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มการแข่งขันแล้วครับ
อกดได้เตะของประเทศจีน ของประเทศจีนกับอิรักในกันของประของประเทศเวียดนาม ของประเทศจีนกับประเทศ กับประเทศอิรัก
เข้าไปแล้วเป็นประตูที่สมบูรณ์แบบครับ
ประเทศประเทศ ประเทศ
ยิงแบบนี้ผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์ป้องกันแน่นอนครับ
จีนได้ชนะเลิศได้ ได้รางวัลชนะเลิศ ได้รางวัลขนาดใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งได้รางวัลขนาดใหญ่สุด ครับก็หมดเวลาของข่าวกีฬานะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ คนเราก็ต้องใช้น้ำใช้ไฟอย่างประหยัดประหยัดวันนี้ก็เป็นวันรัฐธรรมนูญครับ เพราะว่าวันนี้นะต้องไปดูของพระประชาธิปไตยด้วยนะครับครับคุณจำเริญเชื่อมครับ ครับก็ส่งท้ายด้วยพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ครับ กาเมสุเอาเมราวณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ ควรไม่ประพฤติกามครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ